ตอนนี้เราได้ของในการทำงานศิลปะของเรามาแล้วนะคะ ของที่เราได้มานะคะ กระดาษ A3 จำนวน1แผ่น เมจิกหัวใหญ่จำนวน1ด้าม แล้วก็มีเมจิกหัวเล็กหัว 0.5 ขั้นตอนต่อไปเราจะมาร่างแบบงานกันค่ะ ตอนนี้เราทำการร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเอาปากกาเมจิกลงสีได้เลย ตอนนี้วาดรางรถไฟเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะวาดวิวข้างๆ ตอนนี้เราได้ลงสีรางรถไฟแล้วก็ลงสีเสาไฟเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะลงสีต้นไม้แล้วก็หญ้าข้างๆกันค่ะ ตอนนี้วันต่อมาแล้วนะคะ คือเราแนะนำให้ทุกคนวาดตรงที่โล่งว่างนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราปวดหัวมาก ถ้าสมมติเราวาดในห้องปิด เนื่องจากกลิ่นปากกาเคมีอันนี้คือมันแรงมากๆนะคะ ทุกคน ต้องสวมแมสแล้วก็วาดในที่โล่งเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราทำต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการร่างวิวข้างหลังแล้วก็ร่างหินตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ